นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กตัญญูรู้คุณคนควรคุณค่า กตเวทิตาน่าเลื่อมใส คุณธรรมพื้นฐานในจิตใจ ประพฤติได้จักดีเป็นศรีตน กตัญญูรู้คุณคนควรยกย่อง คือครรลองความดีมิหมองหม่น กตเวทิตาปัญญาชน คุณค่าคนกตัญญูรู้บุญคุณ ไม่เคารพบูชาคนที่ชื่อเสียงและเงินทอง อย่าได้มองคนที่รูปลักษณ์หน้าตา ควรให้ค่าแก่คนที่มีความกตัญญู บุคคลที่กตัญญูกตเวที คือบุคคลที่หาได้ยากบนโลกใบนี้ ผู้ที่มีความกตัญญูคือผู้รู้คุณของบุพการี และกตเวที คือการตอบแทนคุณของบุคคลนั้น คนที่มีความกตัญญูกตเวที ย่อมเป็นผู้ที่ควรค่าแก่ความรัก เกียรติ ศักดิ์ศรี นับว่าเป็นอุดมมงคลของชีวิต ที่นักปราชญ์บัณฑิต ไม่ว่าเชื้อชาติไหน ภาษาใด ก็ต่างกล่าวยกย่องสรรเสริญ ปัจจุบันสังคมไทยถูกตั้งคำถามอย่างมากมาย เกี่ยวกับความกตัญญูว่า ทำไมเราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ทั้งที่เราไม่ได้ขอให้ท่านทำให้เราเกิด ทำไมเราต้องกตัญญูต่อครู ทั้งที่เราก็จ่ายเงินเข้ามาเรียน และครูก็ได้รับเงินเดือนนั้นไปแล้ว ทำไมเราต้องกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ และศาสนา ยืนตรงทำความเคารพเพลงสรรเสริญในโรงภาพยนตร์ ทั้งที่เราก็หาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง บางคนคิดว่าชีวิตติดกับดักความกตัญญูที่จะขยับไปทำอะไรไม่ได้เลย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ หากเราเข้าใจความกตัญญูอย่างลึกซึ้งแล้ว คำถามจากกระแสสังคมเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย เราจะตอบแทนพระคุณของบุพการีด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ การที่เราเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ถึงทุกวันนี้ ก็เพราะพระคุณของบุพการีทั้ง 4 ประเภท ดังนั้นเราควรเห็นค่าของคนดีที่มีความกตัญญู ดังมงคล 38 ประการ ข้อที่ 25 ได้กล่าวถึงความกตัญญูดังนี้ค่ะ 1. ผู้ที่กตัญญูต่อพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงประทานพระธรรมวินัย ยึดเหนี่ยวใจให้ผู้คนได้ยึดถือ เพื่อให้รู้ว่านี่คือ ข้อปฏิบัติที่พระศาสดาทรงย้ำให้กระทำตาม ดังนั้นเราควรตอบแทนด้วยการเป็นพุทธบริษัทที่ดี ละเว้นการทำชั่ว ด้วยกระทำแต่ความดี มีจิตใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส เปรียบเสมือนแสงเทียนส่องสว่างไสว ให้เรามีใจยึดมั่นในหลักธรรม 2. ผู้ที่กตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ เพราะท่านเป็นผู้ต่อสู้และกอบกู้เอกราชความเป็นชาติไทย ให้เราพระสกนิกร มีแผ่นดินถิ่นที่อยู่อาศัย ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารอันร่มเย็น อันชาติไทยมิไร้ซึ่งแผ่นดิน มีที่อยู่ที่กินได้อาศัย ด้วยบุญญาบารมีกษัตริย์ไทย สละเลือดรักษาไว้ซึ่งธานี เราชาวไทยทุกคนควรตระหนัก จงรู้รักศาสน์กษัตริย์เพื่อศักดิ์ศรี จงปกป้องคุ้มครองพระบารมี ให้อยู่คู่ธรณีชั่วนิรันดร์ 3. ผู้ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ถือเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะท่านเป็นผู้ให้กำเนิดบุตร พร่ำอบรมบ่มนิสัย เอาใจใส่และปกป้องคุ้มครองภัย ให้ลูกได้เติบใหญ่เป็นคนดี ดังนั้นเราควรตอบแทนด้วยการเป็นลูกที่ดี เลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่า การเจ็บป่วยของพ่อแม่ไม่ใช่ภาระของลูก แต่คือโอกาสทองของชีวิตที่จะได้ทำบุญต่อพระผู้ประเสริฐ 4. ผู้ที่กตัญญูต่อครูผู้สั่งสอน เพราะครูเป็นผู้ขจัดความมืด ขจัดความไม่รู้ ไม่มีครูเราคงเขลาเบาปัญญา อีกทั้งความห่วงหาอาทรที่มีต่อลูกศิษย์มิเคยคิดสิ่งใดตอบแทน ดังนั้นเราควรตอบแทนด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนดอกมะเขือที่โค้งลงด้วยความเบ่งบาน และมีความขยันอดทนดังหญ้าแพรก มิแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา มีปัญญาเฉียบแหลม ดังดอกเข็มที่เฉียบคม ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่คุณธรรมของคนกลับถดถอยลดลงสวนทางกัน สังคมที่โกลาหลต้องเผชิญกับภัยความคิด มนุษย์เราหลงลืมคุณธรรมสำคัญชีวิต นั่นคือความกตัญญู คนตาบอดย่อมมองไม่เห็นโลก แม้ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างอยู่ฉันใด คนใจบอดย่อมมองไม่เห็นพระคุณ แม้จะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันจึงอยากให้ทุกท่านเห็นคุณค่าของคนดีที่มีความกตัญญู เพราะกตัญญูคือคุณธรรมแห่งรักแท้ ก่อให้เกิดความเมตตากรุณาและความซื่อสัตย์ หากเราทุกคนมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรม จะเป็นเครื่องเตือนสติให้เราประพฤติปฏิบัติตามศีลธรรม พร้อมนำความสงบสุขให้กับประเทศไทย ก้าวสู่ความวัฒนาสถาพร ดังนั้น คนที่มีความกตัญญูกตเวทิตา คือคุณค่าของคนดี ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า นิมิตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบคุณค่ะ